วันนี้มีกระทู้หนึ่งนะคะ มีคนเข้ามาคอมเมนต์เยอะมากๆเลย บอกว่าตอนนี้เนี่ย สปป.ลาวบอกว่าเป็นประเทศที่ฉลาดมากๆ เพราะจะมีโครงการที่จะมาดับมั่นคนบางประเทศ แล้วก็โดนอ้อมผ่านแบบไม่สนใจ แบบนี้เขาเรียกว่าเพื่อนไม่คบหรือเปล่า โดยในรูปนะคะก็จะเป็นแผนที่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ว่ากันว่านี่คือโครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูงที่จะเชื่อมทั้งหมด สี่ ประเทศค่ะ บอกว่านี่คือโครงการรถไฟที่จะเชื่อมเวียดนาม ลาวพม่า และกัมพูชา แต่ว่าจะไม่อ้อมผ่านไทยอย่างเด็ดขาด บอกว่านี่เป็นวิธีที่ชาญฉลาดมากๆ เป็นโครงการที่เรียกว่าจะต้องดับฝันเมืองไทยอย่างแน่นอน โดยมีหลายคนนะเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็น บอกว่าจริงๆเนี่ยฉันก็ยินดีด้วยนะจ๊ะ สำหรับสามชาตินั่นก็คือกัมพูชา สปป.ลาว และพม่าที่จะมีเศรษฐกิจรุ่งเรืองมากขึ้น จะได้ไม่ต้องมารักษาในเมืองไทยไง บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเดี๋ยวนะจ๊ะ คือแผนที่ที่เขาร่างขึ้นมาแบบเนี้ย คือเขาจะสร้างจริงๆใช่ไหม หรือว่ากำลังวางแผนประเทศ คือป้องกันอะไรบางอย่างหรือเปล่า บางคนบอกว่าน่าจะลงอ่าวไทยไปมาเลเซียไปเลยนะจ๊ะ บางคอมเมนต์ค่ะบอกว่าจริงๆเนี่ยเป็นแผนที่รถไฟที่ดีมากๆเลยนะ เห็นแบบนี้แล้วแอบดีใจอะ จะได้ไม่ต้องมาวุ่นวายในประเทศไทยไง อีกอย่างรถไฟเนี่ยก็เป็นทุนจีนทั้งนั้นบางคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่าโอ้โหเดี๋ยวนะเขาอ้อมขนาดนั้นเส้นทางรถไฟเขาจะคุ้มกันไหมคะแล้วจะสร้างออกมาแล้วจะมีใครไปใช้บริการบ้างเนี่ยบางคอมเมนต์บอกว่าแหมเห็นเส้นทางรถไฟแบบนี้กำลังคิดอยู่ว่าจะมีผลประโยชน์อะไรทางด้านเศรษฐกิจบ้างเนี่ยบางคอมเมนต์ค่ะบอกว่าโอ้โหเหมือนกับว่าเป็นเส้นทางขนส่งจะส่งอะไรไปจีนหรือไงจ๊ะเรียกว่าข้ามทะเลอ่าวไทยไปมาเลไปเลยเนาะบางคนค่ะเขาบอกว่าอันนี้คือเรียกว่าน่าจะเป็นเส้นทางรถไฟอินโดจีนฝรั่งเศสกับอังกฤษหรือเปล่าแต่ว่าที่ดูเนี่ยแต่ละประเทศนี่ด้อยพัฒนาทั้งนั้นเลยนะบางคอมเมนต์บอกว่าเดี๋ยวก็รู้ว่าเขาจะสร้างเงินได้หรือเปล่าถ้าเกิดมีเงินก็ไม่เป็นไรจ้ะให้เขาสร้างไปเลยแต่ว่ามีคำถามนิดนึงว่าใครจะเป็นนักลงทุนบางคอมเมนต์บอกโอ้โหเส้นทางรถไฟแบบนี้ไม่น่าจะเอามาอวดเลยนะเนี่ยคนเห็นเขาก็รู้แล้วแต่ว่าก่อนที่จะทำอะไรเนี่ยใช้หนี้บ้างก็ดีนะจ๊ะบางคนบอกว่าน่าจะเป็นเส้นทางรถไฟสายอาณานิคมหรือเปล่าดูแล้วแบบนี้อีกพันปีจะสร้างเสร็จไหมเนี่ยบางคอมเมนต์บอกว่าดีแล้วไม่ต้องมาเมืองไทยหรอกจ้ะแต่ว่าเอ๊ะทำไมเราเห็นแบบนี้แล้วปกติเนี่ยเราจะพิจารณาหลายรอบเลยนะเกี่ยวกับเส้นทางรถไฟเชื่อมต่อระหว่างประเทศแต่เห็นแบบนี้แล้วเอ๊ะทำไมเรามองเป็นข่าวดีบางคนบอกว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องจริงเนี่ยถือเป็นข่าวดีมากๆแล้วก็เป็นข่าวดีในรอบหลายสิบปีทีเดียวแหละบางคอมเมนต์ค่ะบอกว่าอ๋อสงสัยเขาว่าเส้นทางรถไฟแบบนี้อยากจะไปออกสู่ทะเลละสีท่าแต่ว่าแค่จะสร้างสะพานข้ามโขงเนี่ยตอนนี้เงินยังไม่พอเลยจ้ะเรียกว่ามาเมืองไทยแต่ละทีเนี่ยมีโครงการมาขอตลอดเลย บางคอมเมนต์บอกว่าในรูปภาพอะถ้าเกิดคิดแค่จะลากเส้นตรงนั้นง่ายแน่นอนจ้ะแต่สำหรับการทำจริงๆท่าทางจะยากนะเอาคิดอย่างนี้ก่อนเถอะแค่โครงการนี้อนุมัติเรียบร้อยแล้วหรือยังก็ยังไม่รู้เลยและอีกอย่างถ้าเกิดอนุมัติจริงๆใครจะมาสร้างใครจะมาลงทุนแล้วจะเอาเม็ดเงินมาจากไหนล่ะบางคอมเมนต์บอกว่าดีแล้วจ้ะประเทศคอมมิวนิสต์เขาจะต้องผูกสัมพันธ์กันแบบนี้แหละว่าแต่พวกเขาจะค้าขายอะไรกันนะบางคอมเมนต์เขาบอกว่าโอ้โหสงสัยประเทศข้างบ้านเนี่ยเขาคงกลัวเมืองไทยจะโดดเดี่ยวก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรหรอกพวกเขาอ่ะจะได้เจริญรุ่งเรืองกว่าเมืองไทยบางคอมเมนต์บอกว่าแหมเดี๋ยวนะสร้างเส้นทางรถไฟแบบเนี้ยถามจริงๆเหอะตัวเองมีเงินหรือเปล่าบางคอมเมนต์ค่ะบอกว่าเป็นเส้นทางรถไฟที่แปลกใหม่มากที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาเพราะว่าอะไรรู้มาทั้งหมดเนี้ยคือเป็นการเชื่อมสามประเทศด้อยพัฒนาเข้าด้วยกันแค่คิดแค่นี้ถามจริงๆเธอนายทุนที่ไหนจะมาลงทุนแค่คิดก็ไม่คุ้มค่าเงินที่ลงทุนแล้วล่ะแล้วก็นี่ยังไม่รวมเรื่องราวของเมียนมาที่ตอนนี้ยังมี issue ตลอดเวลาส่วนเรื่องโครงสร้างพื้นฐานที่แบบว่าค่อนข้างที่จะไม่ได้มาตรฐานของทั้งสามประเทศก็เหมือนกรณีที่ว่าหากสปป.ลาวจะทำสายไฟผ่านอ่าวไทยเพื่อส่งไฟไปขายสิงคโปร์นั่นแหละเพราะฉะนั้นไม่แปลกใจเลยที่ตอนนี้สปป.ลาวยังอยู่ในสภาพแบบนี้ยังไม่ค่อยพัฒนาสักทีบางคอมเมนต์ค่ะบอกว่าถ้าเกิดดูตามแผนที่นี้เมียนมาจะผ่านไปทางรัฐชานแล้วค่อยไปทางรัฐของพวกเมียนมาอีกทีแบบนั้นเนี่ยคือจะผ่านหรอส่วนลาวแล้วก็โอ้โหมีหลายสายมั่นใจว่าอยากจะทำตัวเป็นหับขนาดวางแผนเอาไว้ว่าอยากจะเป็นแบตเตอรี่แห่งเอเชียยังทำไม่ได้เลยแล้วตอนนี้ในสปป.ลาวเองถามจริงๆมีผลิตภัณฑ์และรายการผลิตเยอะมากมายขนาดนั้นเลยหรอทิวแถวแนวนั้นเห็นมีแต่ภูเขาทั้งนั้นเลยส่วนกัมพูชานี่ยิ่งแล้วใหญ่จ้ะเขาจะสร้างเส้นทางแล่นอ้อมออกปากอ่าวไทยเลยเหรอเพื่อที่จะส่งสินค้าจากจีนเมียนมาลาวเวียดนามไปยังมาเลเซียสิงคโปร์แล้วก็อินโดนีเซียคือจะต้องส่งผ่านท่าเรืออีกทีเดี๋ยวนะแบบเนี้ยยังไงก็ต้องผ่านน่านน้ำไทยอยู่ดีนะคะส่วนเวียดนามภูมิประเทศอ่ะเขาทำทางเป็นแนวยาวอันนั้นเหมาะสมอยู่แล้วสามารถทำคล้ายๆกับญี่ปุ่นได้เลยแต่ยังไงก็ต้องมาเป็นสายย่อยของลาวอีกเนี่ยนะดูแล้วแบบว่าเป็นการลากเส้นทางที่สรุปแล้วดูเพ้อเจ้อจริงๆเข้าใจแหละนะว่าพวกนี้เป็นสามประเทศที่ไม่ค่อยชอบไทยเท่าไหร่แต่แปลกจริงๆค่ะพวกเขายังต้องมาใช้สินค้าไทยแล้วก็เกาะเมืองไทยอยู่ดีที่สำคัญแรงงานของประเทศเหล่านั้นก็มาหางานทำในเมืองไทยเยอะแยะไปหมดเลยบางคอมเมนต์ค่ะบอกว่าแหมถ้าทำได้จริงก็ยินดีด้วยจ้ะจะได้ไม่ต้องยุ่งกับเมืองไทยสักทีบางคอมเมนต์บอกว่าสนับสนุนให้ใช้เงินแก้ปัญหาค่ะสมองอาจจะไม่ต้องใช้แล้วเพราะว่าแต่ละประเทศเนี่ยทั้งลาวทั้งเมียนมาทั้งกัมพูชามีแต่คนรวยทั้งนั้น แค่มีเงินประเทศก็น่าจะพัฒนาได้นะคะ แต่แปลกจริงๆ น่าจะทำรถไฟความเร็วสูงไปเลยค่ะ บางคอมเมนต์บอกว่าไม่เป็นไร แค่เห็นแผนที่ก็รู้ละว่าถ้าเกิดทำเสร็จรับรองจีนเนี่ยเป็นเจ้าหนี้บานเลยล่ะ บางคอมเมนต์ค่ะบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีพวกแรงงานต่างด้าวมาอยู่ไทยเยอะมากๆ แถมยังได้เรียนฟรีอีก อยากให้เขาสนับสนุนสร้างเส้นทางรถไฟนี้ให้เสร็จค่ะ จะได้กลับไปทำงานที่ประเทศของตัวเองสักที บางคอมเมนต์บอกว่าแหมเส้นทางแบบนี้ตามสบายเลยนะจ๊ะ ส่วนเมืองไทยเราสามารถสร้างรถไฟได้เองแล้ว ถึงจะช้าหน่อยก็ไม่เป็นไร เพราะยังไงเนี่ยถ้ากรุงเทพหนองคายเรียบร้อย ก็น่าจะได้โน้ตฮาวในการสร้างรถไฟความเร็วสูงจากจีนมาอีก เอาไว้สร้างต่อลงภาคใต้ได้ บางคอมเมนต์ค่ะบอกว่าเดี๋ยวนะ คนที่เขียนแผนที่แบบเนี้ยถามจีนหรือยัง เพราะจริงๆอ่ะ จีนเขาเป็นเจ้าของโครงการเส้นทางสายไหม ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เมืองไทยอ่ะไม่ต้องต่อก็ได้นะ แค่นำมาเลเซียกับสิงคโปร์แล้วก็อินโดนีเซีย แค่นั้นก็ครบละมั้ง บางคอมเมนต์ค่ะบอกว่าเดี๋ยวนะ เชียงตุงอ่ะเขาขอเป็นประเทศอิสระจ้ะ จะไปสร้างแบบนั้นคงจะไม่ได้ บางคอมเมนต์บอกว่าถ้าเกิดเป็นเส้นทางจากคุนหมิงไปเวียงจันทร์จีนสร้างให้ ส่วนจากเวียงจันทร์ไปปะดังเบซาไทยจะเป็นคนสร้าง จากปะดังเบซาไปยะโฮบารูมาเลเซียจะสร้าง จากยะโฮบารูเข้าสิงคโปร์ สิงคโปร์ก็จะเป็นคนสร้าง ส่วนลาวเนี่ยต้องสร้างสักกิโลเมตรหนึ่งไหมเนี่ย บางคอมเมนต์ค่ะบอกว่าถ้าสร้างแบบนี้คือจะไม่มีสิทธิ์มาขอความช่วยเหลือจากไทยอีกเลยนะ ถ้าเกิดคิดอะก็โอเคแหละ คิดไปเถอะ แต่ถ้าแน่แนะนำให้สร้างไปเลยจ้ะ บางคอมเมนต์บอกว่าถ้าเกิดไม่สนใจไทยก็ไม่ต้องเอารถไฟมาจิ้มเอาไว้ที่ด่านหนองคายจ้ะ ทำไมไม่เลาะล่อฝั่งโขงไปเลยล่ะ บางคอมเมนต์บอกว่าแหมข้างบ้านนี่รู้สึกจะเริ่มน่ารำคาญแล้วนะ อยากขับรถมาในไทยก่อนเถอะ อย่าเก่งแต่พูดเลย ช่วยทำให้ได้จริงตามที่พูดด้วยค่ะ บางคอมเมนต์บอกว่านี่แหละสามประเทศติดโผด้อยพัฒนาโลกจับมือกันไว้ ไม่มีใครเขาอยากจะไปข้องเกี่ยว แถมสามประเทศเนี้ยเหมือนกับว่าเป็นตัวอิจฉาเมืองไทยสุดๆ เพื่อนๆเห็นแบบนี้แล้วมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง อย่าลืมมาร่วมการแสดงความคิดเห็นและคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ